หลังจากเสร็จสกายทรีมาเรียบร้อยจริงๆ Beerusan ปิดคลิปไปเรียบร้อยนะครับแต่ว่าตอนนี้เรามาเดินเล่นกันที่อุเอโนะแล้วเกิดหิวขึ้นมาเนี่ยก็เลยมาเจอร้านอันหนึงเป็นร้านอ่า ซูชิด้งร้านซูชิด้งเขาเรียกซูชิด้งก็คือมีข้าวแล้วก็มีปลาดิบโปะเข้าไปข้างบนยังมีหลายเมนูเลยวันนี้แท็กอยากกินอะไรอ่ะ
ขอเป็นมากุโร่แล้วกันครับ
มากุโระใช่ป่ะถ้ามากุโระก็จะมีเมนูพวกนี้ ก็จะเป็นอันนี้แนะนำอันนี้เลย อันนี้คือเป็นชูโทโร่ชูโทโร่คือปลาที่แบบว่าละลายในในในปากได้อย่างนี้แล้วก็เป็นมากุโระอย่างนี้นะตอนนี้เป็น
อะไรครับ
time sale time service จากหกร้อยเยนเหลือห้าร้อยเยน
ครับ เอานี้เลย
อันนี้ใช่ไหม
เอานี้เลยผมอ่ะ
แต่ Beerusan จะกินนี้เดี๋ยว Beerusan จะกินนี้มากุโระกับโฮตาเตะก็คือมีหอยเชลล์ตรงนี้กับมี มากุโระหกร้อยเยนเท่านั้นราคาถือว่าไม่แพงเลยนะอย่างเงี้ยถูกมาก
ของแม่นะครับ
คุณนายแม่จะกินอะไร
ยังเลือกอยู่ ยังเลือกอยู่
ยังเลือกอยู่คุณนายแม่อยากกินอะไร
Number five
นี่อ่ะ
พันเดียวเอง
ไหน
Number five
ไหนนี่อันนี้แม่แม่ Beerusan ก็เลือกนะครับ อุนิกับมากุโระ อุนิก็คือ หอยเม่นนั่นเอง ไปเราไปสั่งข้างในกินกัน อุนิมากุโระ โตอ่า อ่ามากุโระชูโทโร่ โตโฮตาเตะมากุโระ いれないです。私はあホタテマグロとあウニマグロ。นี่อันนี้ก็เป็นชูโทโร่กับโอโทโร่นะครับของแท็กมาเรียบร้อยแล้วนี่เห็นไหมปลานี้คือเป็นปลาชูโทโร่ที่แบบละลายในปากได้เดี๋ยวต้องให้แท็กพิสูจน์เอง ส่วนอันนี้อันนี้ก็เป็นอูนินะครับ อูนิกับปลา ปลาอะไรนะ
โล
ไม่ใช่ปลาโทโร่ มากุโระปลาทูน่า
มากุโร ต่างกันไง
ส่วนของ Beerusan ก็เป็นนี่เลยหอยเชลล์กับ ปลาทูน่า
อันนี้ของแท้
ใช่
เห็นไอ้นี่มัน
นี่วิธีกินอย่างแรกแล้วก็นี้เลย โชยุมาแล้วก็ โรยลงไปในจาน
ขอบคุณครับ
นี่โรยลงไปในจาน
เห็นแล้วไม่นึกถึงข้าวเลยแบบ
แล้ว แล้วเราก็กลิ่นจริงๆแล้วเนี่ยเขามีชามชามนี้ให้นะเราจะเอาปลามาจิ้มชามนี้ก็ได้นะ เห็นไหมอันนี้เห็นไหมแค่จิ้มในชามนะแต่ว่า Beerusan โรยเข้าไปในโรยเข้าไปในข้าวอย่างนี้เลย เดี๋ยวลองชิมดูซิรสชาติอย่างไรบ้าง ชิมโฮตาเตะก่อนละกัน อืม โฮตาเตะหวาน
ไหนเหรอ
โฮตาเตะหวาน หวานอร่อยมาก ลองชิมมากุโระซิมากุโระ มากุโระ นี่เห็นมากุโระ มากุโระเห็นไหมมากุโระอืม
แก้ปวดหัว
อืมอันนี้ก็อร่อย อืม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมรสเยี่ยมมาก
ท้าย
ๆไหนแฮกลองกินกินให้ท่านผู้ชมดูสิแล้วรสชาติเป็นยังไงบ้าง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมคงชิมทูน่าก่อน
อืมอันนี้คือปลาโอโทโร่นะครับ อืม
วันนั้นเพื่อน หลอกให้กินวาซาบิของญี่ปุ่น
แล้วเป็นไง
ฉุนมากเลย
ชิมมา
ครับ
อ่ะลองชิมสิอ่ะลอง
เอาแล้วนะเอาแล้วนะ อือหือ
ยอดโอ้ย
เป็นไงปลาโอโทโร่
นุ่มมาก เนื้อนุ่มมากเหมือนกับพี่พูดเลยอะไรนะไม่ต้องเคี้ยว
ละลายได้ใช่ไหมไม่ต้องกินแค่ลิ้นบี้บี้ก็ก็ละลายหมดแล้วใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่ อืม
อันนี้คือปลาโอโทโร่อ่าชูโทโร่ถ้าเกิดเจอโอโทโร่นะโอโทโร่จะยิ่งกว่านี้อีก
อร่อยมาก ครับ
จะแบบว่าอมแล้วก็ละลายเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
มันไม่ได้เวอร์นะมันเป็นเรื่องนั้นจริง
แต่อันนี้ก็จริงๆนะเอาลิ้นดันดันเนื้อปลาก็ละลายแล้วพี่
ๆใช่ใช่
เดี๋ยวผมลองมากุโร่ก่อน
อ่ามากุโรลองลองลองดู
อันนี้ผมชอบที่สุดสำหรับปลาญี่ปุ่นในการกินซาชิมิผมชอบปลามากุโร่
มากุโรอ่า
ครับ แล้วก็จิ้มใส่โชยุนิดนึง แล้วก็อ้ำ
อ่า
อือ
รสชาติเป็นไง
รู้เลยว่าปลาเนี่ยสดมาก โอเค
เพราะอะไรได้กลิ่นคาวอ่ะ
ไม่ใช่
สดต้องไม่ทานเนี่ย
เราเคี้ยวเราก็รู้แล้วไงปลาสดไม่สดเพราะ
อ๋อ
หวานอืม
เรากินบ่อยอย่างเงี้ยเราเราเคยเราก็รู้ไงแม่
อืม
เห็นไหม
อืม
น่ะ
อร่อยอร่อยจริง
ปลามากุโร่อร่อยมาก
แล้วคนผู้ชายพวกคนญี่ปุ่นคนไทยอ่ะ
ถูกด้วยอันนี้ของผมน่ะจากหกร้อยหกหกร้อยเยน
ๆหกร้อยเยนเหลือห้าร้อยเยนใช่ป่ะ
นะเหลือเหลือห้าร้อยเยน
ใช่ถูกกว่า
เอาเมนูเลยเอาเมนูนี้เลย
ใช่
แล้วผู้ชายไทยอ่ะพอมากินอ่ะหืม
นี่อันนี้ก็คือ อุนิของแม่ Beerusan อ่ะแม่ลองกินซิรสชาติเป็นยังไงบ้าง
โอ้โหโคตรอร่อย
ยังไม่ทันกินเลย
มัน หืมมันหวาน
อุนิหวานมาก
อืม
คุณนี่มันคืออะไรนะพี่
อุนิใช่ไหมอุนิจริงๆล่ะไม่ใช่ไม่ใช่ตัวหอยเม่นแต่เขาบอกว่าเป็นอัณฑะของหอยเม่น
ฮะ
อัณฑะหรือว่ารังไข่ของหอยเม่น
อันทะหรือรังไข่ ของหอยเม่น
ไม่ใช่ไข่ของหอยเม่นนะ คือคนไทยจะเรียกว่าไข่หอยเม่น
อันท้าอันท้าก็อันท้าดิพี่รังไข่ก็รังไข่ไม่ใช่เหรอ
นี่ อย่าว่าอย่างนี้ลองมาแตะของแม่นิดหนึ่งแล้วไปชิม เอา แล้วจะรู้ว่ากินเออเอาของตัวเองแหละไม่รังเกียจหรอก
มัน จะอัณฑะหรือไข่ก็ไม่รู้
อันไหนแม่
เอา
แต่
อันนี้เหรอ
เออเออขี้ไปแล้วใส่ปากกิน
ว่าไอ้อัณฑะหรือว่า หรือว่า รังไข่ไม่รู้แต่มันไม่ใช่ไข่
จะได้รู้ว่า ทีหลังเลยอยากกินไม่ต้องจิ้มก็เลยรสชาติมันเป็นไง
เฟื่อนๆนิดนึง
หวานหวานมันมัน
มันเป็น เออมันหวาน มันเป็นเหมือนอะไรนะ
หวานในตัวมันมันมัน
ผมก็คิดภาพไม่ออกอ่ะแม่ผมนึกไม่ออก
มันจะเอามัน
มันออกมันมันหวานหวานอ่ะ
เออ
ๆแต่แต่ส่วนตัว Beerusan และ Beerusan ไม่ชอบ
แต่กินมันรู้อ่ะ
แต่ไม่ใช่หวาน
<laughs> ไม่ชอบกิน
แต่กินแต่กินมันเหมือนดิบอ่ะเหมือนรู้เลยว่าเป็นของดิบอ่ะ
เทียน อืม อืม เห็นไหมอร่อยไหมไม่ชอบ บางคนเขาก็ชอบ
ผมไม่ค่อยชอบแบบนี้